อ่ะเรามาเล่นเกม PS กันดีกว่าไปเริ่มเลยน่าจะเป็นเกมบอล พร้อมที่จะแพ้หรือยังอ่ะแพ้วิดพื้น20ครั้งโอเคเปล่าถ้านายแพ้เอาอย่างนั้นก็ได้ เราชนะ6-0นายต้องทำมันทั้งหมดเลย วิดพื้นไป20ครั้งยัง3 4ฮะ อะไร อะไร เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ LINE MAN เหรอ Delivery Driver ขอโทษทีครับนี่ใช่บ้านของคุณจากิใช่ไหมครับเฮ้ยมันมีคนข้างหลังมาด้วยทุกคนดูดิเฮียยังหลอนเลยสัส พอดีว่าฉันได้รับคำสั่งซื้อข้าวผัดพิเศษให้มาส่งที่อยู่ตามเนี้ยครับไปใต้ชื่อของจากิครับ จ่ายไปหรือยังอ่ะ ออเดอร์นี้นะครับผมชำระเงินเรียบร้อยแล้วรับสินค้าด้วยนะครับจากิมึงจ่ายไปไม่บอกรับไม่รับรับไม่รับ รับสิก็ซื้อมาแล้วว่ะ ถึงกูไม่ควรรับวะเอ้าจากิเอ้า จากิมึงไม่พูดเลยเลยวะมึงเป็นคนสั่งเหรอ แต่ฉันมันไม่ได้สั่งแล้วมึงไม่พูดวะมึงก็นอนอยู่ข้างๆกูเนี่ย โอเคครับอยู่กับผมJigGiCH Channel ครับผมวันนี้อยู่ในเกมหัวเราะครั้งสุดท้ายครับผมเกมนี้ก็เป็นเกมสั้นอยู่เหมือนเดิมแล้วเราจะไปดูกันว่าทำไมหัวเราะครั้งสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นขำจนท้องแข็งตายเหรอ New game สิเฮียเหมือนเกมจะมีหลายฉากจบนะครับผมดูจากแล้วขึ้นกับการกระทำ อุ้ยอะไรอะ โอ้มาแล้วณโรงพยาบาล ใครอะกูเหรอเหมือนจะบาดเจ็บด้วยหรือเปล่าตรงข้างหน้า แล้วเขาก็เอามือมาทาบหน้าตัวเองครับ แล้วก็เห็นเลือด เราเหมือนจะมาโผล่ในห้องน้ำ ซึ่ง เป็นบ่อที่แบบยองด้วยอุ้ย ขอขี้ก่อนนะทุกคน ใครกินข้าวอยู่ขอโทษด้วยมันไม่ไหวละ ได้ไหมสักก้อนหนึ่งอะ เต็มส้วมแล้วเนี่ยเอาใครโทรมาเวลาขี้ รับไหมสวัสดีครับ สวัสดี จากิเหรอวันนี้นายจะมาบ้านฉันหรือเปล่าวะเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงฉันกำลังเข้าห้องน้ำอยู่นะ ได้เลยโอเคเดี๋ยวฉันจะรอนายแล้วกันนะมันมีเสียงลมตดของเราครับผมไอ้จากิมันก็บอกบ้าเอ้ยได้ยินเสียงน่ารังเกียจนี่แกวางหูไปเลย <laughs> โอเคขี้เสร็จแล้วเราต้องไปบ้านเพื่อนน่าจะเป็นเพื่อนเรานะครับผมไปตอนเย็นตอนค่ำๆด้วยจากิบ้านถึงบ้านแล้วเหรอ โอเค อุ้ยตกใจหมดเลยเนี่ยจากิสวัสดีจากิตานายจะไม่จมูกนายเป็นอย่างนั้นน่ะไปทำจมูกมาซิลิโคนไม่เข้าที่ แล้วทุกคนอยู่ไหนอ่ะ ฉันคิดว่าทุกคนมาถึงที่นี่กันหมดแล้วนะจากิก็เงียบครับนั้นช่วยฉันปูพรมหน่อยได้ไหมอย่างแรกอ่ะโอเค เปิดไฟไว้ด้วยเนี่ยบ้านมึงก็มืดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยขอสำรวจได้ไหม นี่ก็เป็นห้องครัวนะผมเป็นบ้านแบบแคบมากเลยอ่ะปิดประตูก่อนไหม นี่ฉันจะวางมันไว้ตรงพื้นตรงเนี้ยนะอ่ะฮะโอเคนั้นรอสักแป๊บหนึ่ง อ่ะเรียบร้อยรอก่อนนะฉันจะไปซื้อเครื่องดื่มอ่ะแล้วจะไปซื้อเครื่องดื่มได้ที่ไหนล่ะข้างหลังบ้านฉันมันมีร้านค้าอยู่นะ โอ้ได้เลย หลังบ้านใช่ไหมกด flashlight โอเค ไม่ติดไฟอะครับไฟตรงนี้มันเป็นอะไรอะ ไอ้เหี้ยตกใจมึงใครเนี่ยเพื่อนเหรอปาหลีปาหลีปาลิอะไรก็ไม่รู้ครับอ่านยากจังนายจะไปที่ไหนอะเฮ้ยฉันแค่จะไปซื้อของเย็นๆจากร้านขายของชำอะ เข้าไปข้างในก่อนเลยจากีอะมันรออยู่นะ ดีแมนอยู่ไหนอะปกติอะนายจะอยู่กับเขาอะนะฉันไปบ้านเขาเมื่อกี้แล้วแหละแต่แม่เขาบอกว่าเขาหลับไปแล้วอะนะโอเคเหมือนนัดมาดื่มอะครับผมเหมือนแบบมันเป็นแบบอารมณ์ที่แบบว่าวันหยุดหรือเปล่าวันหยุดหรือปาร์ตี้หรืออะไรสักอย่างฉลองอะไรสักอย่างหรือเปล่า เพื่อที่จะมาแบบกินร่วมสนุกด้วยกันแต่คนหนึ่งหลับไปแล้วเนี่ยนะร้านค้าโทโกะเป็นป้าเหรอสวัสดีค่ะป้า โอเค อุ้ยซื้อเหมือนเป็นไอติมเลยครับ เอ้า ป้าหายไปไหนอะ ป้า อย่าเพิ่งทิ้งผมเอ้า ป้ามาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วป้าออกมาได้ไงอะ ซื้ออันนี้นะป้า ไปนะอุ้ย ระวังตัวด้วยนะเจ้าเด็กน้อย มีบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอแล้วก็เพื่อน ฮะไปแล้วนะป้า โหป้าน่ากลัวเนี่ยโอเคเพื่อนน่าจะรอเราแล้วครับผมฮะ ไอคนที่เราเห็นตอนแรกครับที่มันมีแผลบนใบหน้าทุกคน เฮ้ยมันเกี่ยวกับตัวเลือกเราด้วยทุกคนเดี๋ยว ไม่ดี มึงปิด โอ้รอนเรียบเลยปิดประตูก่อนนะโอเค ของวาง อ่ะนั่ง บังประตูให้เผื่อจะดีขึ้น มีอยู่3หน่อ จากีครับผมเริ่มบอกว่าหน้าซีดมากเลยนะเหมือนเห็นผีเลยอะผู้หญิงคนนั้นมันแปลกเหรอผู้หญิงที่ดูแลร้านน่ะชอบมี อะไรแปลกๆอะนะเหมือนผีเลยด้วยซ้ำอะ ฮะ เจ้าของร้านเสียชีวิตไปเมื่อ3 วันแล้วนะตอนนี้ลูกของเธอเป็นคนดูแลร้านน่ะแล้วกูซื้อกับใครอะ ว่าแต่เช้าเนี้ย คุณครูได้โทรหานายหรือเปล่าอะ ก็ครอบครัวฉันนะอยากมาหาฉันเกือบจะโดนไล่ออกไปแล้วแหละแต่ว่า นี่ มันเป็นเพราะว่าไอ้คนนั้นนั่นแหละไอ้ขี้แพ้คนนั้นน่ะเขาบอกว่าตอนเนี้ยเขาอยู่โรงพยาบาลน่ะเป็นเรื่องจริงเปล่าไอ้นี่มันก็หัวเราะผม เขาได้รับบาดเจ็บที่หัวนะเพราะฉันผลักเขาเขาไม่ได้ไปโรงเรียนมา3 วันแล้วไอ้นั่นน่ะคงจะตายเร็วๆนี้แหละเป็นแก๊งบูลลี่เปล่าวะเพื่อนเราน่าจะเป็นคนที่นิสัยไม่ดีครับเราก็เงียบปาลีอะไรนี่ก็พูดบอกว่าตอนเนี้ยเขาไม่อยู่โรงพยาบาลแล้วนะเพื่อน รู้เปล่า นายรู้ได้ยังไงอะ ระหว่างทางมาเนี่ยฉันเห็นเขามาคนเดียวไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนหรือไปไหนนะแล้วจะกินกันไหมเนี่ยฮะซื้อมาเนี่ยอ่ะ กูกินแก้เครียดแล้วอ่ะ มันดื่มยังไงวะเนี่ยมันเหมือนเป็นกระป๋องโยเกิร์ตเลยอะ อ่ะเรามาเล่นเกม PS กันดีกว่าไปเริ่มเลยไปพร้อม ยืนขึ้นครับ นี่อ๋อเราจะมาเล่นเกมพวกนี้เหรอทำไง โอ้โหแล้วกูต้องมาจ้องหน้ามึงเงี้ยนะ <laughs> น่าจะเป็นเกมบอล พร้อมที่จะแพ้หรือยังอ่ะแพ้วิดพื้น20 ครั้งโอเคเปล่าถ้านายแพ้เอาอย่างนั้นก็ได้ ฮึบ กูแพ้หรือมันแพ้วะไม่รู้กูกด E รัวๆเลย เราชนะ6-0นายต้องทำมันทั้งหมดเลย ไอ้ปาลีบอกว่า controller ของฉันมันแปลกๆอะเพื่อนอีกอย่างมัน6/0เองอะเราแค่กำลัง warm เฉยๆเอง ทำวิดพื้น20 ครั้งแล้วกันวิดพื้นไป20 ครั้งยัง3 4 5ฮะ อะไร อะไร เกิดอะไรขึ้นอะ อุ้ยอะไรอะ LINE MAN เหรอ Delivery Driver ขอโทษทีครับนี่ใช่บ้านของคุณจากิใช่ไหมครับเฮ้ยมันมีคนข้างหลังมาด้วยทุกคนดูดิเฮียยังหลอนเลยสัก พอดีว่าฉันได้รับคำสั่งซื้อข้าวผัดพิเศษให้มาส่งที่อยู่ตามเนี้ยครับไปใต้ชื่อของจากิครับ จ่ายไปหรือยังอะ ออเดอร์นี้นะครับผมชำระเงินเรียบร้อยแล้วรับสินค้าด้วยนะครับจากิมึงจ่ายไปไม่บอกรับไม่รับรับไม่รับ รับสิก็ซื้อมาแล้วว่ะ ถึงกูไม่ควรรับวะเอ้าจากิเอ้า จากิมึงไม่พูดเลยเลยวะมึงเป็นคนสั่งเหรอ แต่ฉันมันไม่ได้สั่งแล้วมึงไม่พูดวะมึงก็นอนอยู่ข้างๆกูเนี่ยจากิเงียบเลยบางทีอาจจะเป็นแม่ของฉันนะสั่งมาให้ฉันเองอะฉันหิวแล้วอะดีตอนเนี้ย นั้นก็ไปซื้อบะหมี่แล้วกันนะทั้งสองคนน่ะฉันจะได้ไม่กินข้าวคนเดียวด้วยอะเอาจริงโอเคนั้นไปกันเถอะ ไม่อยากออกข้างนอกแล้วเนี่ย เปลี่ยนคนแล้วครับ อ้าวแล้วผู้หญิงก่อนหน้านี้มันไปไหนแล้ววะ อ้าว เดี๋ยวจอมืดไป อ้าวเราซื้อเสร็จแล้วเหรอโอ้ยนี่มันเป็นข้าวผัดที่ดูน่าอร่อยมากเลยไหนดูดิกูยังไม่รู้เลยกูซื้ออะไรมาอ๋อนี่เราเล่นเป็นจากิครับผมปิดตู้ดิ อย่างแรกเราฉันจะรีบกินก่อนเลยคนแรกฉันหิวมากแล้วเนี่ย ข้าวผัดเหรอ กินเข้าไป เฮ้ย ปิดประตู จากิไอ้จากิ ควายจริงๆมึงเนี่ยกูเห็นขนาดนี้กูจะทำยังไงมัน ทำเป็นไม่เห็นเหรอไอ้สัตว์ ระหว่างที่เรามาซื้อบะหมี่เพื่อนผมแตกไปแล้วพี่อ๋อซื้อตรงนี้บะหมี่สองอัน ซื้อเนี่ยครับจะซื้อบะหมี่อะเหรอแค่นี้เหรอใช่ครับซื้อแค่นี้แหละพี่ ผมรับไหมยังวะไหนว่าถุงอะ โอเคกลับบ้านครับ เราน่าจะได้เห็นจากีแตกไปแล้ว อ๋ออะไรอีกอะ นายได้ยินเสียงอะไรไหมอะเสียงอะไรอะ อุ้ย จากี ไอ้เหี้ยเพื่อนเราจุดๆๆแล้วครับผม นี่มันเลือดของใครอะฉันไม่รู้เลยพวกเราจะต้องหาจากีนะเว้ย ประตูนี้มันล็อกอยู่อะฉันต้องหากุญแจเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ กุญแจมึงอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ย ตกใจ ตู้เย็น พอดีผมกำลังคลิกรัวๆอยู่ทุกคน ประตูนี้ผมเข้าไม่ได้ฮะ กุญแจมึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห กูเจอแล้วมึงเอากุญแจออกมาข้างนอกไหมพอจะเจอ อยู่ในชั้นรองเท้า อะไรอะ หัวคนเหรอจากีนี่มัน ฮะ ใครปิดไฟ มึงไม่พูดอะไรเลยเหรอ ใครอยู่ที่นี่เนี่ย ฉันต้องเปิดไฟฟ้าให้มันทำงานน่ะ ใครมันปิดก็ไม่รู้ครับ โอ้ ไฟฟ้ามันไม่ทำงานอะ จะทำไงอะ จากีตายแล้วอะแล้วพวกเราจะทำยังไงต่อไปดีอะฉันไม่รู้อะเอาจริงนะฉันไม่รู้เลย บางทีเขาคงโดนฆ่าตายอะไม่รู้ว่าฆาตกรอยู่ที่ไหนด้วยอะตอนเนี้ยพวกเราต้องซ่อนน่ะซ่อนจากเขาอะ ซ่อนยังไงล่ะ ประตูนี้ก็ใช้ไม่ได้ ฉันต้องทำการห่อหัวเขาด้วยพลาสติกแต่ว่าในบ้านนี้มันไม่มีพลาสติกอะสิฉันต้องไปที่ช็อปอะนะแล้วก็ไปขอถุงพลาสติกจากร้านค้านะแล้วมึงไม่บอกร้านค้าวะว่าโดนฆาตกรมึงโง่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยร้านเหมือนจะปิดแล้วด้วย พี่ครับ ยังเปิดอยู่ไหมขอโทษนะพอดีว่ามีพลาสติกเปล่าๆถุงพลาสติกเปล่าๆไหมครับผม ไม่อยากบอกใครถึงเรื่องที่เกิดจาก บ้านจากีอะนะ พอดีว่าผมจะไปห่ออะไรบางอย่างอะคือบ้านเพื่อนผมมันไม่มีที่ห่อถังขยะครับผม โอเครอแป๊บนึง ระหว่างที่รอ โอเคได้แล้วกลับไปเพื่อนกูจะเหลือไหม เกม save แล้วใจไม่ดีเลยปาลีอยู่ไหนอะ กลับบ้านไปแล้วเหรอปิดประตูก่อนเลย ห่อหัวก่อนเลย เอ๊ะผมได้ยินเสียงอะไรอะ เหมือนใครทำอะไรอยู่ ที่ไม่ใช่ผมอะ โอเค ปาลีซ่อนเขากำลังมานี่ ฮะ มึงตายอ้าวกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย แสดงว่าผมต้องอยู่ในนี้ โอเค โอเค ซ่อนเขากำลังมา แม่งเอ้ย ไฟฉายมึงไม่เห็นกูใช่ไหม เขาไปยังอะ ลองดู นั่นแหละเจ้าของร้านมาครับ ตีสลบไปเลย ขอบคุณมากเจ้าของร้านเหี้ยเกือบไม่รอด เขาเป็นใครกันแน่คนเนี้ยฉันเห็นเขามาเดินรอบๆป้วนเปี้ยนแบบท่าทางแปลกๆมานานแล้วแล้วทำไมเขาถึงพยายามจะฆ่าพวกนายล่ะคือเขาอะเป็นเพื่อนร่วมชั้นผมเองอะแล้วก็เขาเป็นเด็กเงียบๆที่มักโดนเพื่อนของผมอีกทีอะชอบแกล้งแล้วก็3 วันหลังจากนั้นน่ะเขาก็เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าหัวของเขาได้รับบาดเจ็บเพราะว่าถูกเพื่อนของผมอะผลักเขาเป็นเหยื่อการรังแกเรื่องพวกนี้นี่นา ใช่ครับ นายเป็นเพื่อนของเขาเปล่าคือตอนนี้เพื่อนผมอะตายแล้วอะพอจะกลับจากร้านก๋วยเตี๋ยวที่จะซื้อบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหัวกับตัวเขาก็ถูกแยกออกจากกันแล้วอะครับผมแล้วก็ปาลีผมได้ยินเสียงเขาจากห้องน้ำตอนนั้นน่ะเราต้องไปดูปาลี มันล็อกอะ ฉันต้องพังประตูเหรอ ปาลีรอดไหมอะ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น ผมค้าง เราเป็นลุงนะครับผม อันนี้โต๊ะกูเหรอ เป็นไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น หยิบมีด ฉันเคยรู้สึกว่าการถูกกลั่นแกล้งเหมือนเขามันเป็นยังไงนะหัวเราะเยาะและความอับอายนั่นและพวกเธอทุกคนพวกเธอชอบดูเขาทรมานใช่ไหมล่ะฉันเนี่ยชื่นชมเขานะเขาเนี่ยพยายามที่จะฆ่าคนที่ทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานถ้าเกิดว่าอย่างนั้นแล้วอ่ะมึงจำเป็นจะต้องตาย อ้าว ฮะ คือ ยังไง โควิดอีเหี้ย คุณแล้วก็เพื่อนของคุณแล้วก็คุณลุงผู้ดูแลร้านทุกคนต่างถูกโดยฆ่าคนที่ชื่อ ลาคะที่เป็นเหยื่อการกลั่นแกล้งที่ต้องการที่จะแก้แค้น ลาคะเนี่ยได้รับบาดเจ็บศีรษะอย่างรุนแรงเลยต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะถูกผลักจากจากิแต่ราคะหนีออกจากโรงพยาบาลมาและฆ่าคนที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้น ราคะเนี่ยถูกตำรวจจับหลังจากที่บุกเข้าไปในบ้านของเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อดีมาร์ทที่ไม่ได้มาครับผมและฆ่าเขาในห้องเขาในเวลากลางคืนราคาถูกประกาศว่ามีอาการทางจิตและพิสูจน์ได้ว่าได้ฆ่าคนไป5 คนก่อนลงมือฆ่าเหยื่อ ไดมาร์ทลูมนี่เป็นอีกคนที่ไม่ได้มาร่วมงานกับเรานะทุกคนตอนคืนที่แบบว่าเรากำลังจะหลับแล้วนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยฉันนอนมาตั้งแต่บ่ายเลยเหรอเนี่ยแล้วก็บอกว่าเราก็น่าจะไม่รอดใช่ไหม โอเค แม่นะครับผมเดมัสเพื่อนของลูกเนี่ยมายืนรออยู่หน้าประตูแล้วอ่ะมาเคาะประตูอยู่อ่ะกลางดึกอ่ะแม่ตื่นเพราะเรื่องนี้เลยนะรู้เปล่า ฮะใครอ่ะไม่รู้เหมือนกันน่ะพวกเขาออกไปก่อนจะมอบถุงพลาสติกให้กับแม่ ให้เราดูหัวทุกคนปะเนี่ย นี่มันคืออะไรนี่มันคือหัวจากีไงมึง นั่ง มันคือหัวจากีครับ แม่งเอ้ย จากี จบแล้วครับผม มีฉากจบ7ฉากจบเลยเหรอเขาถูกโดนกลั่นแกล้งมาตลอดเป็นเด็กเงียบๆตลอดเขาอาจจะหมดความอดทนนะครับผมเราก็เป็นคนคนหนึ่งอะเนาะผมคิดว่านะการที่เราถูกกลั่นแกล้งมากๆมันอาจจะทนได้ครับผมแต่มันทนได้ไม่นานสักวันมันก็ต้องมีขีดจำกัด ขีดจำกัดนั้นมันก็แตกลงครับผมคนเรามันสามารถทำอะไรก็ได้โดยที่แบบว่าอารมณ์มันไปแล้วอะทำให้คนเราสามารถทำอะไรก็ได้ที่แบบว่าไม่คิดแล้วว่าใครกลั่นแกล้งใครหรือล้อเลียนใครอะมันไม่ใช่เรื่องตลกครับผมมันอาจจะเป็นเรื่องตลกสำหรับคนทุกคนหรือว่า คนที่ทำอยู่แต่มันไม่ตลกสำหรับคนที่แบบว่าอยู่จุดๆนั้นนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยอยู่จุดๆนั้นแล้วรู้สึกไม่โอเครู้สึกเสียความมั่นใจและอะไรหลายๆอย่างนะผมและผลลัพธ์มาก็ แย่มากๆผมจะไม่เล่นฉากจบอื่นนะผมถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูคนอื่นเล่นก็ลองไปดูจบแบบนี่เดมอนถูกปักคอ โอ้โห ถูกปักคอในห้องน้ำครับไอ้ปาลีอะ ตายคาห้องน้ำเลยเฉือนคอ โอเคครับก็จบไปแล้วหัวเราะครั้งสุดท้ายนะผมก็ครั้งสุดท้ายจริงๆแหละถ้าเกิดมีความคิดเห็นยังไงก็เม้นใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย